คนดีมีลักษณะอยู่ 4 ประการด้วยกัน 1. มีสัจจะ พูดยังไงทำอย่างนั้นนึกถึงเวลาทำงาน รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานอย่างดี ทำงานทำเอาดี ไม่ใช่ทำเอาพอผ่าน ทำเอาดีหรือที่เราทำจริงนั่นเอง พูดก็จริง ทำก็จริง แล้วถึงจะได้ความดีจริง แต่จะได้อย่างนี้มีความจำเป็นต้องฝึกตัว ถ้าไม่ฝึกตัวทำไม่ได้นั่นคุณสมบัติข้อที่2คือธรรมะที่แปลว่าฝึกตัว คนเราจะดีจะเจริญต้องดีที่ผลงาน เพราะฉะนั้นต้องขยันต้องอดทน คือขันติ ขันติเราแปลว่าอดทน แล้วก็จาคะต้องเป็นนักเสียสละ ยิ่งจะทำงานเป็นผู้ใหญ่มียศมีตำแหน่งมากเท่าไหร่ ก็ต้องรู้จักเสียสละมากเท่านั้น ตั้งแต่สละทรัพย์จนกระทั่งสละอารมณ์ ทรัพย์จะเอาเพิ่ม ความสามารถไม่ฝึกให้มันเพิ่ม ก็เลยจะเอาแต่เงิน ก็เท่ากับว่าสัจจะต่อความดีไม่มี มีแต่เอาเปรียบเข้ากระดูก ในยุคนี้คนประเภทนี้มีเยอะ ประเทศชาติจึงไม่เจริญเท่าที่ควรจะเป็น ถึงเวลาก็จ้างคนโน้นทำผลงาน จ่ายเงินไปเอาเงินฟาดหัวกันไป ความสามารถไม่ได้เพิ่ม ผลงาน จะออกมาดีก็เป็นไปไม่ได้ บ้านเมืองจะเจริญเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามว่าผิดศีล อันนี้ผิดคารวาสธรรม คนประเภทนี้นะสัจจะธรรมะขันติจาคะท่องไว้ขาสัจจะก็ขาด ธรรมะคือการฝึกตัวก็ขาด ความทรหดอดทนก็ขาด จาคะความเสียสละก็ขาด ขาดหมดเลย เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้เอาดีไม่ได้ ฝากไว้ก็แล้วกัน อย่ารอ ตัดสินโดยศีล เอาตัดสินโดยธรรมก็แย่แล้ว ถ้าตัดสินโดยศีลคือไปคอร์รัปชันเข้าไปอีกนี่ไปกันใหญ่เลย ฝากเป็นข้อคิดเนาะ